ยินดีต้อนรับสู่ช่องฉลาดในวัยชราวันนี้เราจะมาพูดถึงนิสัยเล็กๆที่หลายคนมักมองข้ามในตอนเช้าแต่จริงๆแล้ว อาจส่งผลกระทบร้ายแรงต่อสุขภาพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปเรื่องนี้เกี่ยวกับการกลั้นปัสสาวะหลังตื่นนอน ซึ่งดูเหมือนจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่แท้จริงแล้ว อาจเป็นสัญญาณเตือนที่ร่างกายส่งมาเพื่อบอกให้เรารู้ว่าควรใส่ใจสุขภาพมากขึ้น หลายคนอาจเคยตื่นนอนแล้วเลือกที่จะรอให้เสร็จธุระอื่นก่อนไม่ว่าจะเป็นการเช็คข่าวอ่านสภาพอากาศ หรือดื่มกาแฟก่อนที่จะไปห้องน้ำซึ่งดูเหมือนไม่เป็นอันตรายแต่สำหรับผู้สูงวัยนิสัยนี้อาจเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหลอดเลือดสมองและปัญหาหัวใจ เนื่องจากเมื่อเรากลั้นปัสสาวะกระเพาะปัสสาวะจะเต็มและกดดันร่างกายทำให้ฮอร์โมนความเครียดอย่างคอร์ติซอลและอะดรีนาลีนถูกปล่อยออกมาส่งผลให้ความดันเลือดสูงขึ้นและหลอดเลือดตีบแคบ ซึ่งอาจนำไปสู่ภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะและการเกิดลิ่มเลือดในร่างกาย การดูแลตัวเองในเรื่องนี้จึงง่ายมากแค่ฟังสัญญาณจากร่างกายเมื่อรู้สึกอยากเข้าห้องน้ำแม้จะเป็นความรู้สึกเล็กน้อยก็ตาม และไปห้องน้ำก่อนทำกิจกรรมอื่นๆในตอนเช้าเพียงเท่านี้ก็สามารถช่วยปกป้องหัวใจและสมองให้แข็งแรงได้นานขึ้น ถ้าคุณเคยมีประสบการณ์หรือเทคนิคในการดูแลสุขภาพในเรื่องนี้แชร์เรื่องราวของคุณไว้ในคอมเมนต์ด้านล่าง เพื่อช่วยแบ่งปันและเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นๆที่กำลังดูวิดีโอนี้กันนะครับ หลังจากตื่นนอนทันทีหลายคนไม่รู้ว่าการลุกขึ้นอย่างรวดเร็วอาจทำให้สมองของคุณตกอยู่ในความเสี่ยง เพราะหลังจากนอนหลับเต็มคืนร่างกายจะอยู่ในสภาวะผ่อนคลายความดันต่ำการไหลเวียนของเลือดช้าลง โดยเฉพาะสมองของคุณและเมื่อคุณเปลี่ยนจากนอนเป็นยืนอย่างรวดเร็วความดันเลือดจะลดลงอย่างกระทันหันสิ่งนี้เรียกว่าภาวะความดันโลหิตต่ำเมื่อเปลี่ยนอิริยาบถซึ่งพบได้บ่อยและอันตรายกว่าที่คิดอาจรู้สึกเวียนหัวหน้ามืด หรือเซอาจถึงขั้นจะเป็นลมช่วงเวลานั้น อาจดูเหมือนไม่สำคัญแต่หมายความว่าสมองคุณไม่ได้รับออกซิเจนเพียงพอ โดยเฉพาะผู้สูงอายุที่หลอดเลือดเริ่มเสื่อมการลุกเร็วแบบนี้อาจทำให้เกิดโรคหลอดเลือดสมองเล็กๆหรือร้ายแรงกว่านั้นวิธีป้องกันง่ายมากใช้เวลาไม่ถึง2 นาทีเมื่อตื่นนอนให้หายใจลึกๆยืดแขนขาลุกขึ้นช้าๆแล้ววางเท้าลงพื้นรอสักครู่ให้ร่างกายปรับตัวและสมองได้ตื่นเต็มที่หากคุณเคยเวียนหัวตอนเช้าอย่ามองข้ามมันคือสัญญาณเตือนจากร่างกายคุณเคยเป็นแบบนี้ไหมเล่าให้ฟังในคอมเมนต์เผื่อจะช่วยคนอื่นได้ใช้เวลาเพียง 1-2 นาทีจะช่วยปกป้องสมองคุณไปอีกหลายปีไม่ใช่เรื่องช้าหรอกแต่คือความฉลาด ต่อไปเราจะพูดถึงสิ่งสำคัญที่หลายคนละเลยในตอนเช้าทั้งที่สมองคุณต้องการอย่างมากขอแชร์นิสัยเล็กๆแต่สำคัญที่ผู้สูงวัยมักลืมคือดื่มน้ำ1แก้วทันทีหลังตื่นนอนฟังดูธรรมดาแต่มีเหตุผลเพราะขณะนอนหลับ 7-8 ชั่วโมงร่างกายจะสูญเสียน้ำโดยไม่รู้ตัวและเมื่อคุณตื่นสมองซึ่งมีน้ำกว่า 75% จะขาดน้ำทันทีลองนึกภาพเริ่มวันใหม่ด้วยเลือดข้นการไหลเวียนแย่ความดันเพิ่มทั้งหมดก่อนอาหารเช้าโดยเฉพาะผู้สูงวัยที่ขาดน้ำจะเสี่ยงต่อโรคหลอดเลือดสมองความจำเสื่อม และปฏิกิริยาช้าลงถ้าคุณกินยาขับปัสสาวะก็ยิ่งเสียน้ำมากขึ้น พ้นน้ำ1แก้วจะช่วยปรับเลือดบำรุงสมองและปลุกระบบภายในดื่มก่อนกาแฟหรือยาทุกเช้าใช้เวลาแค่ไม่กี่วินาทีแต่ผลดีทั้งวันคุณมีนิสัยนี้ไหมหรืออยากเริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้บอกในคอมเมนต์นะ พูดถึงอาหารเช้าหลายคนไม่รู้ว่าอาหารที่กินดูสุขภาพดีแต่อาจทำร้ายสมอง เช่น ซีเรียลขนมปังไข่ คนกับชีสฟังดูปกติแต่แฝงไปด้วยโซเดียมแอบแฝงทั้งในขนมปังข้าวโอ๊ตสำเร็จรูปอาหารเช้าไส้กรอกซีเรียลธัญพืชที่ดูดียิ่งกินกับความดันที่พุ่งตอนเช้ายิ่งเสี่ยง โดยเฉพาะผู้สูงวัยเกลือทำให้หลอดเลือดแข็งตัวความดันสูงขึ้น เสี่ยงโรคหลอดเลือดสมอง ความจำเสื่อมเวียนหัวแบบเฉียบพลันแต่ข่าวดีคือคุณสามารถปรับได้ง่ายๆ เปลี่ยนข้าวโอ๊ตสหวานเป็นข้าวโอ๊ตธรรมชาติ กับผลไม้ หรือถั่วไม่เค็มเปลี่ยนไส้กรอกเป็นไข่ ต้มกับอะโวคาโดหรือขนมปังโฮลวีตลดโซเดียมลงหลายร้อยมิลลิกรัมคำแนะนำคืออาหารเช้า ควรมีโซเดียมน้อยกว่า 300-400 มิลลิกรัม แต่อาหารแปรรูปมักเกิน แถมไม่ได้รู้สึกเค็มเลยลองเช็คฉลากครั้งหน้าสมองคุณจะขอบคุณคุณสังเกตไหมว่าอาหารเช้าของคุณเค็มแค่ไหน หรือมีเคล็ดลับลดเกลือไหม แชร์ในคอมเมนต์นะครับ พูดถึงเครื่องดื่มหลายคนดื่มกาแฟทันทีที่ตื่น โดยเฉพาะเมื่อไม่มีอาหารรองท้องคาเฟอีน จะกระตุ้นอะดรีนาลีนหัวใจเต้นเร็วหลอดเลือดหดตัวความดันพุ่งสูงสำหรับผู้สูงอายุที่หลอดเลือดไม่ยืดหยุ่น จะเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหลอดเลือดสมองหัวใจเต้นผิดจังหวะ และความจำแย่ลงไม่ต้องงดกาแฟแต่อย่าดื่มตอนท้องว่างดื่มน้ำก่อนกินอาหารเช้าเบาๆแล้ว ค่อยดื่มกาแฟหนึ่งแก้วพอ ระวังครีมเทียมและน้ำตาลด้วย เพราะเพิ่มการอักเสบ โดยไม่จำเป็นกาแฟไม่ใช่ศัตรูแต่อายุ 60 เราต้องฉลาดขึ้น สิ่งที่เคย work ตอน 40 อาจไม่ดีต่อสุขภาพอีกต่อ ไปถ้าต้องดื่มหลายแก้วต่อวันนั่นคือสัญญาณว่า ต้องดูแลตัวเองมากขึ้นแล้ว คุณละมีกาแฟ routine แบบไหนแชร์ประสบการณ์ในคอมเมนต์ได้เลยครับ บางครั้งอาจไม่ถึงขั้นนั้นแค่รู้สึกว่าแขนอ่อนแรงเล็กน้อย หรือพูดไม่ชัดอยู่สักพักก็ง่ายเหลือเกิน ที่จะมองข้ามไปคิดว่า คงแค่นอนผิดท่า หรือเมื่อคืนคงพักไม่พอ แต่อย่ามองข้ามนะคะสัญญาณเล็กๆ แบบนั้น อาจเป็นเหมือนธงแดงที่สมองพยายามบอกเตือนสำหรับผู้สูงวัย โดยเฉพาะคนที่อายุเกิน 60 ปีอาการเวียนหัวช่วงเช้ามือเท้าชาเล็กน้อย หรือรู้สึกอ่อนแรงอาจเป็นสัญญาณของปัญหาที่ลึกกว่านั้น เช่น การไหลเวียนเลือดไปยังสมองที่ไม่ดีความดันโลหิตที่เปลี่ยนแปลงกระทันหันหรือแม้แต่มินิสโตรกหรือที่เรียกว่า TIA Transient Ischemic Attack TIA มักเกิดขึ้นแค่ไม่กี่นาทีแล้ว หายไปเร็วมาก แต่เป็นคำเตือนที่จริงจังมักเกิดช่วงเช้า ในขณะที่ร่างกายเริ่มเปลี่ยน จากสภาวะพักผ่อนไปสู่การตื่นตัวและมันถือเป็นสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดอย่างหนึ่งว่าคุณอาจมีโอกาสเสี่ยงต่อการเกิดอัมพฤกษ์อัมพาตครั้งใหญ่ หากคุณสังเกตเห็นอาการเหล่านี้อย่ารอและหวังว่ามันจะหายไปเองให้จดบันทึกไว้แจ้งคุณหมอ และถ้าคุณยังไม่แน่ใจว่าอาการที่รู้สึกนั้นรุนแรงไหมก็ ลองติดตามดูปัจจุบันมีแอป และเครื่องมือมากมายที่ออกแบบมาให้ผู้สูงอายุสามารถจดบันทึก อาการและดูรูปแบบของอาการได้ง่าย ๆ เพราะเมื่อเป็นโรคหลอดเลือดสมอง ทุกวินาทีมีค่า ร่างกายของคุณมีความฉลาดมาก เมื่อมันส่งสัญญาณเตือนเช่นเวียนหัวเล็กน้อย หรือรู้สึกเหนื่อยเฉียบพลันมันกำลังพยายามปกป้องคุณ แต่คุณต้องฟังมันด้วยคุณเคยมีเช้าไหนที่รู้สึกแปลกๆแม้แค่ไม่กี่นาทีบ้างไหมคะ อยากชวนคุณมาแบ่งปันประสบการณ์ไว้ในคอมเมนต์บางทีเรื่องของคุณอาจช่วยให้ใครบางคนรู้จักสัญญาณล่วงหน้า และรับมือได้ทันเวลา และตอนนี้ขอชวนมาคุยเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นแทบทุกบ้านที่มีผู้สูงอายุแต่เรามักละเลยนั่นคือ วิธีที่เรากินยาตอนเช้า เพราะเวลาและวิธีมีความสำคัญไม่แพ้ตัวยา เลยค่ะคุณมั่นใจแค่ไหนกับการกินยาตอนเช้าของคุณ คุณกินในเวลาเดียวกันทุกวันดื่ม พร้อมน้ำเปล่าหรือเปล่า หรือบางครั้งลืมกินช้าหรือสลับโดส ถ้าใช่คุณไม่ได้เป็นคนเดียวที่เป็นแบบนั้น เรื่องนี้พบได้บ่อยในหมู่ผู้สูงวัย และเป็นความเสี่ยงที่เงียบที่สุดต่อสุขภาพสมอง ผู้สูงอายุจำนวนมากต้องกินยาควบคุมความดันโลหิตยาลดไขมันหรือยาต้านการแข็งตัวของเลือดยาเหล่านี้ ไม่ใช่แค่ยาประจำวัน ธรรมดาแต่มันคือ โล่ป้องกันสมอง ของคุณจากโรคหลอดเลือดสมองเลยก็ว่าได้วิธีที่คุณกินยาเวลาปริมาณและแม้แต่สิ่งที่คุณใช้ดื่มยา ทั้งหมดนั้นสามารถช่วยปกป้องคุณหรือในทางกลับกันก็เพิ่มความเสี่ยงได้เช่นกัน สมมติว่าวันหนึ่งคุณลืมกินยาอาจเพราะวุ่นวายหรือไม่อยากกินความดันของคุณอาจพุ่งสูง โดยที่คุณไม่รู้ตัวหรือถ้าคุณเผลอกินยาเกินไปเพราะไม่แน่ใจว่ากินไปแล้ว หรือยังความดันของคุณอาจตกลงอันตราย หรือเสี่ยงต่อเลือดออกมากขึ้นแม้แต่พฤติกรรมเล็กๆ ก็มีผลเช่นกินยากับกาแฟแทนน้ำเปล่า หรือกิน โดยไม่มีอาหารรองท้อง เมื่อจำเป็นอาจลดประสิทธิภาพในการดูดซึมของร่างกาย หรือก่อให้เกิดผลข้างเคียง ที่ไม่คาดคิดข่าวดีคือมีวิธีง่ายๆ ใช้กล่องยาแบ่งเวลาเช้ากลางวันเย็นตั้งการเตือนบนโทรศัพท์หรืออุปกรณ์สมาร์ทโฮมเก็บยาของคุณใกล้ๆกับสิ่งที่คุณทำทุกวันเช่นการแปรงฟัน หรือชงกาแฟและที่สำคัญที่สุดคือไม่ควรเปลี่ยนขนาดยา โดยไม่ได้ปรึกษาแพทย์แม้ว่าคุณจะรู้สึกดี ยาก็ยังทำงานอย่างเงียบๆเบื้องหลังให้โอกาสยาทำงานอย่างเต็มที่คุณมีวิธีหรือระบบที่ช่วยให้คุณจัดการได้ดีไหม อาจจะเป็นกิจวัตรประจำวันหรือเทคนิคช่วยจำที่ใช้ได้ผลแชร์ในคอ มาเมนหน่อยเคล็ดลับของคุณอาจจะเป็นสิ่งที่ใครบางคนต้องการอยู่ก็ได้ และตอนนี้เราจะมาพูดถึงนิสัยยามเช้าที่มักจะถูกมองข้ามแม้ว่าร่างกายของเราจะส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากๆ มันเป็นสิ่งที่เราทุกคนทำหรือพูดให้ถูกคือชอบเลื่อนออกไปการไปห้องน้ำมาพูดถึงเรื่องนี้หน่อยนะครับ ขอถามเรื่องส่วนตัวนิดหน่อย คุณเคยตื่นมาแล้วนอนอยู่บนเตียงกลั้นปัสสาวะไว้อีกสักนิดไหม บางทีอาจจะดูสภาพอากาศอ่านข่าวสักหน่อย หรือรอจนกว่าจะดื่มกาแฟตอนเช้ามันดูเหมือนไม่มีอะไรใช่ไหม แต่สำหรับคนที่อายุมากกว่า 60 ปีนิสัยเล็กๆนี้การกลั้นปัสสาวะหลังจากตื่นนอน อาจจะทำร้ายร่างกายมากกว่าที่คุณคิด เมื่อกระเพาะปัสสาวะเต็มขึ้นในตอนกลางคืน และคุณเลื่อนเวลาไปห้องน้ำร่างกายไม่ได้รออย่างใจเย็น แต่มันเริ่มเครียด และเมื่อเกิดขึ้นมันจะปล่อยคอร์ติซอลและอะดรีนาลีนฮอร์โมนที่ทำให้ความดันเลือดสูงขึ้น และหลอดเลือดตีบแคบการเพิ่มขึ้นของฮอร์โมนในช่วงเช้า พร้อมกับกระเพาะปัสสาวะที่เต็มอาจจะเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดโรคหลอดเลือดสมอง โดยเฉพาะหากคุณมีปัญหาความดันเลือดสูงหรือปัญหาหัวใจ แต่ยังไม่หมดแค่นั้นการกลั้นปัสสาวะยังส่งผลต่อหัวใจของคุณกระเพาะปัสสาวะที่เต็มอาจทำให้เกิดจังหวะการเต้นของหัวใจที่ผิดปกติในผู้สูงอายุบางคน โดยเฉพาะหากมีปัญหาหัวใจ เช่นภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะหรือปัญหาลิ้นหัวใจการรวมกันระหว่างความดันเลือดที่สูง และการเต้นของหัวใจที่ไม่ปกติคือพายุที่สมบูรณ์แบบที่อาจทำให้เกิดการแข็งตัวของเลือดและในที่สุดนำไปสู่การเกิดโรคหลอดเลือดสมอง และมันก็ง่ายมากที่จะป้องกันแค่ฟังร่างกายของคุณเมื่อคุณตื่นนอนแม้ว่าคุณจะรู้สึกอยากน้อยก็ไปทำให้เสร็จก่อนที่จะเช็คโทรศัพท์หรือดื่ม หาแฟคิดมันเป็นการดูแลตัวเองในตอนเช้า ไม่ต้องใช้อุปกรณ์พิเศษ ไม่ต้องมีกิจวัตรที่ซับซ้อน แค่ไปห้องน้ำเร็วๆที่อาจช่วยปกป้องสมองและหัวใจของคุณได้ยาวนานผมอยากรู้ว่าคุณเคยทำเป็นนิสัยที่รอไปห้องน้ำตอนเช้าไหม หรือบางสิ่งช่วยให้คุณตระหนักว่าดีที่สุดที่จะไปทันทีหรือไม่ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างเรื่องราวของคุณอาจจะช่วยกระตุ้นใครบางคนที่ดูคลิปนี้ให้เปลี่ยนพฤติกรรมที่เสี่ยง ขอบคุณที่ติดตามชมวิดีโอนี้จนจบครับ ตอนนี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับนิสัยเช้าที่อาจดูเหมือนเล็กน้อย แต่สามารถมีผลกระทบใหญ่ต่อสุขภาพในระยะยาว โดยเฉพาะสำหรับผู้ที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป ซึ่งนิสัยการกลั้นปัสสาวะหลังจากตื่นนอนอาจทำให้เรามีความเสี่ยงต่อโรคหลอดเลือดสมองและปัญหาหัวใจได้แต่สิ่งที่เราเรียนรู้ในวันนี้คือการดูแลตัวเองให้ดีตั้งแต่เช้าอย่างง่ายๆ เพียงแค่ฟังสัญญาณจากร่างกายและทำให้การไปห้องน้ำเป็นการดูแลตัวเองที่ดีที่สุดในวันใหม่ ตอนนี้ผมอยากรู้ว่าคุณได้เรียนรู้อะไรจากวิดีโอนี้บ้าง และสิ่งไหนที่คุณจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของคุณ มาแชร์ความคิดเห็นในคอมเมนต์ด้านล่างกันนะครับ เรื่องราวหรือเคล็ดลับของคุณอาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นๆ ที่ดูวิดีโอนี้ด้วยเช่นกัน ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมฝากคอมเมนต์ไว้ด้านล่างกดไลค์กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามช่องฉลาดในวัยชราเพื่อไม่พลาดข้อมูลดีๆที่จะช่วยให้ชีวิตวัยชราของคุณมีคุณภาพและแข็งแรงยิ่งขึ้นครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ